สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ วันนี้นะครับนัดก็มีรถมาแนะนำนะครับอีกหนึ่งคันนะครับเป็นคูโบต้านะครับ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับหรือรุ่น สามสิบ แรงนะครับของคูโบต้านะครับคันนี้นะครับเป็นรถไถนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับที่นะครับต้องการไปไถไร่ไถนานะครับหรือว่าลงสวนนะครับทำสวนนะครับสบายๆนะครับตัวนี้ขนาดฐานกว้างของล้อหลังอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับฐานกว้างล้อหลังหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับยางหน้าเป็นขอบสิบหกนะครับยางหลังเป็นขอบยี่สิบสี่นะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับคันนี้เก็บสีเก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับดันดินหน้าและผานพวนนะครับเล่มทะเบียนพร้อมปีห้าสี่นะครับราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับไปน้องก้าวรีวิวการทำงานครับ อ่า สามสิบแรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ Direct Injection ครับสามสูบนะครับโฟวินนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับ power นะครับเกียร์จะเป็นแบบ shuttle ข้างตัวนะครับระบบเกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเกียร์เร็วนะครับระบบเดียวกันกับสามสิบหกแรงนะครับ นะครับอันนี้ก็คือลองทดสอบนะครับในการวิ่งนะครับวิ่งเร็วนะครับวิ่งบกให้ดูนะครับก่อนที่จะมาลงดินลงพื้นไถนะครับอ่านะครับเฟืองท้ายก็ถือว่าค่อนข้างเงียบนะครับยางใหม่ๆสี่เส้นครับเอาไปก็คือใช้งานนะครับกันยาวๆนะครับตัวนี้ พอดีถ่ายนะครับช่วงนี้แดดจ้าๆครับช่วงหน้าหนาวนะครับ อ่าทีนี้จะเป็นการไถนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับก็ศูนย์ หก สามนะครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับศูนย์ หก สามนะครับสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์ของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอนะครับวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับที่จะเข้ามาดูรถนะครับเน้นย้ำนิดนึงนะครับให้โทรสอบถามก่อนนะครับโทรสอบถามโทรนัดเข้ามาก่อนนะครับเผื่อบางทีเราลงคลิปออนไลน์นะครับเราเป็นการขายออนไลน์ไปเนี่ยบางทีโซน เอฟ ซี ทางใต้ เอฟ ซี ทางตะวันออกเห็นคลิปนะครับก็สั่งจองออนไลน์เข้ามาท่านใดที่อยู่ใกล้ไม่ได้โทรนัดเข้ามาก็ รถขายไปแล้วก็เดี๋ยวมาว่าทางร้านกันทีหลังมันก็ไม่ได้นะครับตัวนี้ก็ต้องโทรนัดกันก่อนนะครับเพื่อจะแจ้งว่าขอเข้ามาดูรถคันนี้หน่อยนะครับอ่านะครับประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี สนใจก็สามารถวางเงินมัดจำได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับวางเงินมัดจำ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับถ้าระยะทางไม่เกินสามร้อยกิโลนะครับส่วนถ้าเกินสามร้อยกิโลนะครับก็มัดจำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทนะครับคิดตามระยะทางนะครับของค่าขนส่งนะครับ รถทุกคันนะครับเราจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับสภาพสวยมากนะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวนัดพาดูสภาพรอบคันนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้ผานพวนห้าใบยี่สิบสองนะครับผานถือว่าสวยนะครับผานถือว่าสวยเลยนะครับระดับหนึ่งเลยนะครับผานใบเต็มเลยนะครับท้ายนะครับปั่นเลยครับ อ่าโอเค อ่ะน้องก้าวเดี๋ยวขึ้นล้อไว้แล้วก็มาดึงเพลาพีดีโอออกให้พี่นะครับแขนทางหลังชุดท้ายนะครับ เราจัดการเปลี่ยนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับหูช้างนะครับไม่มีสึกนะครับฝาไฮต่างๆนะครับเราเช็คให้เรียบร้อยหางนะครับไม่มีกระตุกนะครับยางนะครับสวยนะครับยางใหม่นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่ายางใหม่นะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเพลาท้ายนะครับนี่ใครเอาไปปั่นนะครับไปปั่นท้ายนะครับอ่าลากเครื่องพ่นยานะครับหรือไปตัดหญ้านะครับเพลาท้ายเต็มเลยนะครับตัวนี้นะครับทำงานสบายๆครับใส่ตัวตัดหญ้าหนึ่งเมตรยี่สิบได้สบายๆนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะใช้งาน สองพัน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ อ่ะ ดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องแน่นนะครับแน่นนะครับอ่าไม่มีไม่มีไอออกนะครับ น้ำ นะครับน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องยนต์ถือว่าสวยนะครับแบตยังใช้งานได้ปกตินะครับเป็นแบตมือสองนะครับแป๊บข้างเราเปลี่ยนใหม่นะครับยางหน้าใหม่นะครับหน้าใบมีดเต็มนะครับสลักคานใบใบมีดแน่นๆนะครับตัวนี้นะครับสามสิบแรงม้านะครับสามสูบสองเพลาโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อปิดฝากระโปรงเลยครับจอดนู่นเลยนะครับจอดโชว์หน้าร้านเลยนะครับสามสิบแรงม้านะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับหรือ เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ไม่ว่าจะติดตามทั้งในประเทศหรือติดตามอยู่ไต้หวันเกาหลีนะครับหรืออิสราเอลนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผู้ที่ทำงานอยู่แดนไกลนะครับไปขายงานขายแรงงานอยู่ต่างชาติเรานะครับหารถไว้ใช้นะครับให้พ่อแม่ให้ลูกหลานได้ใช้กันก็ฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้สามสิบแรงม้านะครับสองเพลาโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อครับอ่าฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามนะครับวันนี้เรารีวิวนะครับรถนะครับหลายๆคันนะครับก็เรียงคิวกันมาอยู่ตัวต่อมาก็จะเป็นสี่สิบนะครับวันนี้เราจะค่อยๆอัพคลิปลงนะครับคันไหนที่ยังไม่ได้มารีวิวขายนะครับเราก็จะมารีวิวการทำงานรีวิวระบบให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ